มันขึ้นที่ <laughs> สรุปมันจะขึ้นขึ้นนี่เหรอ ขึ้นแล้ว เอา โอ้โห เอา ปะคือว่าสิขึ้นหันขึ้นได้เหรอ เอาหลายโพด มันบวิดไหม สบายดีทุกคน ตามน้องดำมาหาบน้ำมาเบิ่งเป็นหาบน้ำ ปกติเป็นหาบมื้อละเท่าไหร่
มือละสองห้า
เช้าแรงบ่หรือแรงอย่างเดียว
ตอนแรงอย่างเดียว
พอตอนเช้าไปรีแฮนถ้าเสาร์อาทิตย์ได้ค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์อะพักแต่ตอนแรง
ตอน ตอนแรงอย่างเดียวคือตอนแรงคู่มือมือสองหาบ คือน้องหาหาบบ่ได้เจ้าหาบผู้เดียว อันนี้หาไปอย่างเอาไปล้างถ้วยล้างจานอย่างเดียวบ่
เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินน้ำ เฮ็ดกินแบบไหนเอาไปต้มบ่ <coughs> แล้วเพิ่นเพิ่นเอาไปยังอ่ะนะน้ำเจ้านี่
เอาไปใส่รถไถออกสวน
กินบ่
บ่ไปใส่
เอาไปใช้
มัน
อ๋อ ปลูกมัน ก็เลยเอาน้ำมาใส่เป็นตุกนี้ น้ำมันอยากขุ่นมาหรือจังไดนี่
บ่ธรรมดา
มันเป็นกระตุก
ธรรมดา อ๋อมันเป็นในกระตุกเพิ่นมันสี
กระตุกกระตุกแบบไปสวนไม่ไม่ได้เอาไปใส่ไปล้างไปอาบเด็กน้อยอย่าง
เออ อ๋อเด้อ เอาไปใช้ไปล้าง อันนี้ก็ต้องล้างก่อน
น้ำใดมีอยู่เผา
อืม
น้ำใดๆไว้เฮลสลี
อ๋อน้ำในใดเป็นจังไหนซักลงไปบ่อ๋อเซ
บ่ น้ำซี
อ๋อน้ำเซมันขุ่น
มีแต่หดเครื่อง
เอาไปฮดเครื่องฟูกน้ำใดแต่ว่าน้ำนี่มันใสกว่ามันเป็นน้ำบาดาล ถังเพื่อกันใหญ่ขนาดเต็มนี่เหรอแต่ละมื้อฮะ เต็มนี่เลยเหรอแต่ละมื้อบ่เต็มเครื่องนึง
หนึ่งยังไม่ทัน
อ๋อย่านไม่คานฮักแต่ว่าถ้าเต็มนี่ก็ได้ เต็มนี่ก็ได้เพิ่นแข็งแหง เอาซ้ำคู่มือฮะ ไม่คานก็ไม่คานเก่าไม่คานน้อยแล้ว ถ้าบอกว่าไม่คานใหม่เฮ้ยไม่คานสั้น ถ้าเอาเชือกผูกมันก็เบากว่านี้แหละ เอาเชือก ผูกให้มันเป็นแบบนี้นะ วันนี้แล้วเจ้าก็จับเชือกเอา
แล้วมันขาด
บ่แม่นเชือกก็บ่ให้มันขาดเลยเนาะ เชือกหนาๆไปเลย แต่นี่เป็นตานักแฮง เอาเบิ่งครับวิถีชีวิตเพิ่นแต่เฮาก็บ่มีเชือกให้เบิ่ง ใส่ว่าน้ำใส มันบ่ได้มันเป็นในกระจกได้เป็นในน้ำ น้ำใส
น้ำก็จะรีบ
ฮะ
มันเวลาเขาสูบลิ้นมันขุ่น
อ๋อสูบเล่นแบบไหน มาโยกเล่นแบบนี้อ๋อสูบน้ำแบบนี้ ว่าขนาดบ่เต็มก็ยังได้ตั้งเท่าใดพอ ถังเพื่อนอีกก็อย่างดีขนาดเนาะ เกือบใหม่เพื่อนอีกก็พอดีเลยทุกคนพอดีได้ไซส์ได้ อันนั้นเลย นุ่มสบายเนาะมันหนาเหรอ เกือบเก้ากับพอดีขาดเมื่อวาน ก็พอดีได้ไซส์ เบิ่งวัยรุ่นเด็กน้อย เลี้ยงน้ำ ปั่นไปแล้ว อ่า มาเสียเอ้ยอันนี้ เมื่อไหร่เจ้าอาบน้ำกับผู้ใดนี่มีไผเขาอาบน้ำกับสาวแค่มื้อน่ะผู้นั้นบ่มี อ๋อสาวแรมสาวแรมกับสาวหยังสาวแรมไปไสสาวสาวแรม สาวแรมกับสาวหยังฮะ
ฝน
สาวฝนเหรอ อ๋อสาวฝนนี่เหรอมื้อน่ะ
ไปหลับทางแล้วสามเจ๊สามเจ๊เจ๊เจ๊ สามเจ๊ ปิดเนาะ
สาวแค่น้อย
ปิดจ้าปิดจ้า
หลานน้อยแล้วคนลาวเพิ่นเอิ้นว่าหลานน้อย
เดี๋ยว
แต่ว่าเราถนัดแบบนี้ทุกคน
แอมเลย ไม่เรา
ถนัดเว้าแบบนี้มาแล้วก็เลยว่า
ผมไม่ได้แหละ
เอ้าเดี๋ยวสิสูบกินเหรอ มันขุ่นไหนเห็นเหรอน้ำมันขุ่น
เอ๊ะเว้ย
ไปเอาน้ำทางอื่นพุ่น
กินนะ เออ
น้ำมันขุ่นน้ำมันขุ่น
ขอกิน
กะย่า ไปกินน้ำผุ่นน้ำอยู่เฮือนผุ่นไปเทน้ำอยู่เฮือนผุ่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้
ไม่คานมันลานเต้ออก
เจ้าก็เอาซ้ำเจ้าแล้วเจ้าเอาหลายได้เฮ้ย
คุณนะ
เอาซ้ำมือที่ห้าอันนั้นแหละไม่คานฮักผัด เสียอีกเลย <laughs> ฮะ มีไม้คานเดียวเหรอ เอ้ามันเพื่อนให้นี่พ่อสมัยพ่อเอ็นให้ผู้เพื่อนบ่เอ็นให้หลายไม้คานเนาะ เออ ได้บ่ปกติเอาซ้ำไหน เอาซ้ำปกติได้อย่าเอาหลายกว่าปกติได้
ยังโตโอเค
ไหน เอฟ ซี อยู่เนี่ย
เป็นเราอ่ะ
เออ เอฟ ซี มาฮอดพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี อ่า ใครแต่บ้านนี่ครับมีต้นมะขามต้นมะม่วงนะครับ คุณได้กิน ส้มได้กินซุป มันขึ้นที่ <laughs> สรุปมันจะขึ้นขึ้นนี่เหรอ ขึ้นแล้ว เอา โอ้โห เอา ปักคือว่าสิขึ้นหันขึ้นได้เหรอ เอาหลายโพด มันบ่วิดไหม โอ้ผีเพิ่นมีเฮือนไฟนำ เพิ่นมีอัน สารนี่บ่
ไปดู
เอาใส่ใส่บัดนี้ ใส่ใส่โอ่ง ใส่อุ พระเจ้าเอิ้นว่าหยังนะอุบ่ อุหรือไห
อุ
อุ อืมพอดี มื้อนี้ก็เหลืออีกรอบนึงก็พอแล้วแหละไม่หรอ
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ซักแล้วรอบนึง
เอามื้อเช้านี้แล้วตักแล้วรอบนึงอืมทุกคน พามาเบิ่งสาวดำอาบน้ำ เป็นหยัง
ใช่
ขี้ทรายในอันนั้นเออถ้าตอนเช้ามันสิใส่กว่านี้เหรอ ต้องหาตอนเช้าให้มันนอนก่อนเนาะเพิ่น ตักดูอันนี้เฮือนไฟเพื่อนทุกคน เครื่องปรุงเพิ่นกะ น้ำปลาบ่ ซอสหอย
น้ำปลา ซอสหอยนางรม
กะปิ แป้งนัว เกลือ บักพริก ใส่เปิดตู้เย็นให้เบิ่งดู อืมว่ามีอันนี้เพิ่นเอามาแต่วัดบ่นี่
แม่น
มีกระแลมนะโอ้สมพอเพิ่นจังบ่อยากกินกระแลมเพิ่นฮัดกระแลมไว้กินเหรอ
โดย
มันเพื่อหาดเจ้า
แม่
แม่อ๋อนี่นี่ทุกคนเพิ่นมีกระแลมนำได้เด้เด้ป้าสมพอบอกให้เพิ่นไปซื้อกระแลมเพิ่นจังบ่อยากกินเพิ่นไปกินน้ำปลานู่นละ
ข้าวบ่
ฮะ
กินข้าวบ่
กินข้าวหยังเจ้าสิเฮ็ดข้าวให้กิน โอ้ เอาไปพูดได้ไปก่อน นี่นะครับพามาเบิ่ง บรรยากาศนะครับสาวดำหามน้ำนะครับ เมื่อนี้ ว่าเป็นจังไดเพิ่นหามน้ำแต่ละมื้อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ